สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวให้ลูกค้าได้ชมนะครับ เผื่อมีท่านไหนสนใจนะครับ งานคืนดักนกดักไก่ ของทางค่ายนะครับ มาดูรายละเอียดงานก่อนนะครับ คืนดักนกดักไก่นะครับ รายละเอียดก่อนนะครับ การพันหลักนะครับ ตัวนี้เป็นผีเสื้อนะครับ ยังไม่ได้ใส่รังเก็บให้นะครับ รายละเอียดงานนะครับ บ่วงทองเหลืองเบอร์16นะครับ แข็งนะครับตัวนี้นะครับ โยง ต่อปลายสายด้วยสาย PE นะครับ ตีเกลียว2เส้นนะครับ แบบพับหัวนะครับตัวนี้นะครับ แต้มกาวให้ด้วยนะครับ โยงหลักเป็นกระดูกงูนะครับ แต้มกาวให้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับ การติดกาวนะครับ หัวกลางท้ายนะครับ เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็จะออกสีใบไผ่นิดนึง สีอ่อนนิดนึงนะครับ เหมือนกันนะครับ รายละเอียดงานนะครับ แต่วันนี้ก็เป็นคืนนกกวักนะครับ นะครับ แบบหลักนะครับ อันนี้แบบแขวนนะครับ แบบแขวนแบบหมุนได้นะครับ เปลี่ยนห่วงได้นะครับ หมุนได้เปลี่ยนเอ็นได้นะครับ ต่อไปสาย PE เหมือนกันนะครับ ตัวนี้แต้มกาวให้ด้วยนะครับ ไม่มีหลุดนะครับ เหมือนกันนะครับ มี2สีนะครับ แล้วแต่ลูกค้าเลือกนะครับ ชอบสีไหนนะครับ สีเขียว สีน้ำตาลนะครับ นี่ครับแบบหลักนะครับ แบบหลักก็จะเอ็นเล็กนิดนึงนะครับ เบอร์80นกหวักนะครับ เราก็ใส่รังเก็บให้นะครับ พร้อมรังเก็บนะครับ นี่แบบนี้นะครับ พร้อมรังเก็บให้นะครับ ก่อนส่งให้ลูกค้านะครับ กระเป๋าไก่ตอนะครับ หลักเชือก เมมเสียงนะครับ เผื่อท่านไหนสนใจเมมเสียงนะครับ ลูกหวักยางนะครับ นี่ครับ ลูกหวักยางนะครับ เผื่อมีท่านไหนสนใจสอบถามดูก่อนได้นะครับ ให้คำแนะนำได้นะครับ หลักตัวนี้เป็นหลักสแตนเลสนะครับ 2.4 นะครับ ไม่เป็นสนิมนะครับ เผื่อมีท่านไหนสนใจนะครับ ปีกส่งสอบถามได้นะครับ ให้คำแนะนำได้นะครับ เบอร์อยู่ด้านล่างนะครับ ท่านไหนไม่สะดวกโอนนะครับ ทางค่ายก็มีบริการเก็บปลายทางนะครับ เบอร์อยู่ด้านล่างนะครับ สนใจสอบถามติดต่อดูก่อนได้นะครับ ให้คำแนะนำได้ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ